ทำไมอ่ะทำไมต้องเดินด้วยล่ะอัดวิดีโอเหรอ
เออ
Hi
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราไม่ได้มาทำอะไรเลยค่ะ มานอน
ฮึ
<laughs> มาวิ่ง ไม่ได้วิ่งเลยสักนิด
เออนี่ผ่านไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ผ่านไปรอบเดียว <laughs> เสียงอ่อย
อืมแล้วเป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
อืมเขาบอกว่าถ้าเกิดจะทำให้ลดไขมันอย่างเงี้ยต้องทำให้ heart rate มันเต้นเร็วใช่ไหมล่ะ
Yeah.
เออเราไม่วิ่งแล้วมันจะเต้นเร็วได้ไงอ่ะ
กินน้ำฝรั่งไหมคะ ไม่มีน้ำตาลด้วย 100% เลยนะ
<laughs> แล้ววันนี้ตั้งใจจะเดินกี่รอบเนี่ย
ตั้งใจจะเดินประมาณ 5,000 รอบ
อือหือตอนนั้นก็ตัวแห้งแล้ว
เฮ้ย น่าสนใจนะ ถ้าตัวจะแฮกได้จริงเนี่ย
<laughs> อือฮะรู้สึกว่าอัดวิดีโอแล้วเปลืองแบตเลยเนี่ย
ถูกค่ะ ปิดสิคะ
โอเคเดี๋ยวค่อยอัดใหม่อืม